ป้าหมีนี่ต้มยำอะไรอ่ะ
ไหนคะต้มยำไหน
ป้าสีให้ฟองมันฟอดอยู่ในอ่างก่อนได้ไหมอ่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้คือป้าสีทำวันเนี้ย
ได้
ป้าสีทำต้มยำปลา
โป้งอย่าหาเรื่อง
ดูสิ เขาไม่ให้ถ่ายนะปกติอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิทธิ์นั้นเธอจะหมดไปถ่ายรูปกับน้าเยอะ
แต่ว่า <coughs> แอบนิดหน่อยไง เพราะนานๆที
เดี๋ยวโป้ง
จะได้แกล้งคนแก่
นี่ทีหลังอย่านอนเปิดไฟนะ โป้งอย่านอนเปิดไฟนะ
<laughs> บ้องกลัวผีอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้นะต้องบอก เรียกว่าถ้าพูดถึงตวงแล้วปริมาณครึ่งปี๊บมั้งในห้อง
แมงเม่าเหรอ
อุ้ย
นั่นแหละ
จริงเหรอทำไมมาเยอะอะคะ
แล้วเราอะนะ
คือคลานขึ้นไปนอนแล้วไม่ปิดไฟ
โอ้ทำความสะอาดห้องไง
เออ
เพราะว่ามันสกปรกมาก
อือหือ
กว่าจะถูเสร็จอะไรเสร็จก็ตีหนึ่ง
อืม
อืม
น้าคิดว่าโป้งไปคุกเอา
คุกอะไรต้องมีผ้าเห็นมีผ้าอะไรพร้อมเลยแต่ว่าไม่มีผ้าขี้ริ้วอย่างเดียวเลย
คิดว่าโป้ง